สวัสดีทุกคนด้วยนะครับฮัลโหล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  สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่คือแบบแผน 9.14 และพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เป็นกระดาษเขาบอกว่าเป็นกระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับแผ่นหนึ่งกว้าง18ยาว30นะครับ เป็นเด็กมงเฮ้ยรูปอะไรอ่ะ เนี่ย ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยบอกไว้ครับ ตรงเนี้ยด้านกว้างใช่ไหมถ้ารูปวาดรูปคร่าวๆเนี่ยกว้าง18โอเคไหมครับ กว้าง18เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ยาว30เซนติเมตรนะครับ ดูซิเขาให้ทำอะไรนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าเอ้ยเขาให้เราทำอะไรนะครับเขาถามพื้นที่นะครับเขาถามว่าพื้นที่ของรูปเนี้ยเท่าไหร่นะครับ นี่ไง มีพื้นที่เท่าใดนะครับเราก็หาขึ้นมานะ เข้าโจทย์เลยนะครับ จาก พื้นที่นะครับ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ มันเท่ากับเท่าไหร่นะเท่ากับความกว้างคูณความยาวนะครับ เราก็มาใส่นะ ใส่เข้าไปเท่ากับความกว้างคูณความยาวดังนั้นกระดาษนะครับ กระดาษนี่มันเป็น รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะดังนั้นกระดาษนะครับ กระดาษมีพื้นที่เขียนเข้าไปเลยกระดาษมีพื้นที่นะเอาความกว้างคูณความยาวตรงนี้นะครับความกว้างคือ18ความยาวคือ30จับมาคูณกันนะครับ คูณเลยนะเท่ากับ18คูณ30 ทดก่อน18คูณ30นะครับ3 8 24ทด2เป็น5ได้540ตารางเซนติเมตรนะครับ540ตารางเซนติเมตร หน่วยซมก็ตอบซมนะครับ ตอบลงไป540ตารางเซนติเมตรนะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วนะข้อแรกก็ประมาณนี้แหละจับคูณกันเลยก็เสร็จแล้วนะครับ ข้อต่อไปข้อที่2นะสนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มีพื้นที่เท่าไหร่นะ สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะครับยาวด้านละเท่าไหร่นะยาวด้านละ15เมตรนะครับ รูปลักษณะของรูปเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะเด็กๆนะปึ๊บเข้าให้นะ ครับ ทุกด้านเนี่ยมันยาวเท่ากันโอเคไหมครับทุกด้านยาวเท่ากันและมันเป็น มุมฉากด้วยนะ ของแท้ของดีต้องเป็นมุมฉากนะครับยาวด้านละ15เมตรนะครับ ยาวด้านละ15เมตรนะทีนี้เราจะมาหานะครับพื้นที่ของรูปนี้นะเราก็ขึ้นมาเลยนะครับ จากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยคือ ความยาวด้านคูณความยาวด้านนะครับ จากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เขียนไปเลยจากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเท่ากับ ความยาวด้านคูณความยาวด้านนะครับ เขียนลงไป ทีนี้ความยาวด้านเท่าไหร่นะครับความยาวด้านเนี่ยคือ15เมตรโอเคไหมครับ <coughs> ดังนั้นสนามหญ้ามีพื้นที่เท่าไหร่นะ ต้องมาหาพื้นที่สนามหญ้านะครับดังนั้น สนามหญ้านะครับ สนามหญ้ามีพื้นที่นะครับ สนามหญ้ามีพื้นที่เท่ากับ15คูณ15นะครับ15คูณ15ได้225ตารางเมตรนะครับต่อรอจุดมอจุด นี่คือคำตอบของข้อที่2นะครับก็ตอบไปนะว่า225ตารางเมตรนะครับ225ตารางเมตร เรียบร้อยนะครับข้อที่2เสร็จแล้วนะครับ ไปต่อข้อที่3นะครับหยกต้องการปูพรมเต็มพื้นห้องประชุมนะ ปูพรมอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยมันจะเป็นรูปอะไรมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับอย่างนี้นะ นะครับลักษณะของมันเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับความด้านตรงข้ามมันเท่ากันตรงนี้ก็จะเป็น14เมตรนะครับ14เมตรแล้วด้านตรงข้ามก็จะยาว17เมตรนะครับ โอเคไหม แค่นั้นเองนะครับแล้วก็หาพื้นที่ได้เลยนะ ขึ้นมาครับจาก พื้นที่นะครับขึ้นมาเลยจากพื้นที่ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ขึ้นมาเลยนะจากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มันเท่ากับความกว้างคูณความยาวนะครับ เท่ากับ ความกว้าง คูณความยาวนะครับ เราก็หาเลยนะ ดังนั้น แล้วก็ดูว่าหยกเนี่ยปูพรมคิดเป็นพื้นที่เท่าไหร่นะครับหยกคือคนชื่อหยกนะครับปูพรมเป็นพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ปูพรม เป็น พื้นที่เท่าใดนะครับเราก็หาพื้นที่ในการปูพรมของหยกมานะครับ ปูพรมเป็นพื้นที่ก็คือความกว้างคูณความยาวความกว้างคือ14ความยาวคือ17เอา14คูณ17เลยนะครับ จับคูณกันได้เลยนะหาพื้นที่นะครับ14คูณ17ทดก่อนนะครับ14คูณ17นะ7 4 28ทด2กลายเป็น98ตรงนี้140บวกกัน8 3 2 238ตารางเมตรนะครับ238 อรจุดมจุดนะครับ ตอบได้เลยนะ ใส่เข้าไป238ตาราง เมตร นะครับ เรียบร้อยข้อนี้เสร็จแล้วนะจ๊ะข้อที่3จ้ะเสร็จแล้วนะครับ ไปต่อข้อต่อไปนะบ่อเลี้ยงปลานะครับบ่อเลี้ยงปลามันยังไงอะบ่อเลี้ยงปลานะครับบ่อเลี้ยงปลานะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราก็วาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเฮ้ยว่ามันยังไงนะข้อนี้นะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาแล้วนะครับ บ่อนี้กว้าง6เมตรแสดงว่าด้านกว้างก็ต้องยาวเท่ากันนะ6เมตรนะครับ มอจุดด้านตรงข้ามไม่รู้นะแต่ตัวพื้นที่เนี่ยมันคือ48ตารางเมตรนะ มาดูสิทำยังไงนะครับ เราก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะ จากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับทวนสูตรนะ จาก พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ จากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยคืออะไรนะครับ สูตรพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือความกว้างคูณความยาวนะครับ ความกว้างคูณความยาว ที่แล้วมันยังไงนะตัวพื้นที่เนี่ยมันคือ48ตารางเมตรใช่ไหมดังนั้นตัวพื้นที่ของมันเนี่ยก็คือ48นะครับ มันก็จะได้นะครับ จะได้48ตัวนี้นะครับซึ่งรู้มาแล้วทีนี้มาดูความกว้างนะครับ <coughs> ความกว้าง กว้าง6เมตร กว้าง6เมตรทีนี้เราก็6ไปใส่ได้เลย สดน้ำสดชื่นนะครับวาง6ลงไปวับเข้าให้ครับ6คูณความยาวนะครับ6คูณความยาวทีนี้เราลองคิดซิทดเอาเฮ้ย6คูณอะไรได้8 6คูณอะไรได้48ทดดูครับนี่6คูณอะไรได้48นะมันคือ6คูณอะไรเอ่ยได้48ทีนี้ถ้าเรามองดูคร่าวๆเนี่ยก็คือ48หาร6นะฮะ48หาร6คือ8โอเคไหมงั้น6คูณด้วย8ได้48นะครับ ทีนี้เนื่องจากอะไรเอ่ยเราก็บอกเข้าไปนิดนึงเนื่องจากเนี่ย48นะครับมันเท่ากับ6คูณ8ดังนั้นเนี่ย8ตัวเนี้ยมันคือความยาวนะครับ เนี่ยตรงกันเป๊ะเลยดังนั้น ก้นบ่อมีความยาวเท่าไหร่ก็บอกเข้าไปนะครับ ดังนั้นก้นบ่อเลี้ยงปลานะครับ ก้นบ่อเลี้ยงปลามีความยาวบอกเข้าไปนะครับ ก้นบ่อเลี้ยงปลามีความยาว8 เมตร โอเคไหม เราก็เลยได้คำตอบแล้วว่า8เมตรนะครับ เรียบร้อยไม่ยากเลยนะครับข้อนี้นะสบายๆกันไปนะครับ ชิวๆนะฮะ ไม่มีอะไรยากนะครับ ทีนี้มาต่อข้อต่อไปนะเด็กๆนะต่อข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปเอ๊ะทำยังไงนะข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปนะ นะครับ ข้อที่5นิรันดร์นะครับนิรันดร์แบ่งที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ กว้าง12เมตรยาว27เมตรนะครับ โอเคไหมมีคนชื่อนิรันดร์เข้ามานะครับ คนชื่อนิรันดร์นะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วนะครับ วาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปก่อนนะเป็นมุมฉากนะครับมุมฉาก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  ได้ความกว้าง12นะครับด้านตรงข้ามยาวเท่ากันเขียนไปก่อนว่า12เมตรนะครับ ด้านยาวตรงนี้นะฮะ27เมตร27เมตรนะทีนี้ขึ้นสูตรเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแบ่งเป็น4ส่วนเอานี้ก่อน จาก ขึ้นสูตรให้เขาคุยหนึ่งจากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ จากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เนี่ยมันเท่ากับความกว้างคูณความยาวนะครับ เท่ากับความกว้างคูณความยาวทีนี้ พื้นที่ก็ต้องหาก่อนนะเด็กๆนะเด็กๆต้องหาพื้นที่ก่อนนะครับ ก็มาหาว่าแปลงผักเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ แปลงผัก นี้ พื้นที่นะครับ เท่ากับ ความกว้างก็คือ12ความยาวคือ27มันคูณกันนะครับ27คูณ12นะ7 2 14ทด1เป็น5นะครับตรงนี้0 7 2รวมล่างกันกลายเป็น324นะครับพื้นที่ก็คือ324ตารางเมตรนะครับ324ตารางเมตรนะ ทีนี้ถ้าเขาแบ่งพื้นที่ดินเป็น4ส่วนคืออย่างนี้ปุ๊บ เกิดการแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันมันก็แบ่งเป็น4ส่วนการแบ่งก็คือการหารนะครับ แบ่งที่ดินเป็น4ส่วนนะครับ นะแบ่งที่ดินเป็น4ส่วน เป็น4ส่วนเท่าๆกันนะครับ เป็น4ส่วน ส่วนละเท่าๆกันนะครับ จะแบ่งได้นะครับ จะได้ส่วนละ324หาร4นะครับ324หาร4เอา324ไปหาร4นะครับ ตั้งหารเลยนะ324หาร4 8 4 3 2ตัวนี้81นะครับ ได้ส่วนละ81ตารางเมตรนะครับ 81 ตารางเมตรนะครับทีนี้ก็สรุปได้ ดังนั้น ก็สรุปนิดนึงดังนั้นนะครับ แปลงปลูกผักแต่ละชนิดมีพื้นที่81ตารางเมตรนั่นเองนะครับเรียบร้อย แปลงปลูกผักแต่ละ ชนิดนะ มี พื้นที่81ตารางเมตรตอบเลยนะครับ81ตาราง เมตรเรียบร้อยเสร็จแล้วข้อนี้นะ เสร็จแล้วนะครับไปต่อข้อหนึ่งนะครับ พื้นห้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับกว้าง7เมตรนะกว้าง7เมตรนะครับ นะกว้าง7เมตรนะครับแล้วทำไงต่อล่ะ ทำไงต่อนะครับ ทีนี้นะ ยาว12เมตรนะครับต้องการปูเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเราก็หาว่าเฮ้ยถ้าจะปูเนี่ยมันจะปูได้เท่าไหร่นะครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วจังหวะนี้นะครับ <laughs> ก็แต่ทำไงล่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่หมาก็ไม่รู้ล้อเล่นนะครับเราจะเห็นรูปพื้นที่รูปใหญ่กับรูปเล็กนะฮะ เราจะเห็นพื้นที่รูปใหญ่กับรูปเล็กตรงนี้นะครับเราจะเอารูปใหญ่ไปลบรูปเล็กนะครับโอเคนะ รูปใหญ่ลบรูปเล็กเลยนะครับ รูปใหญ่ลบรูปเล็กเลยนะ ลบกันนะครับ ทีนี้ห้องกว้าง7เมตรเนี่ยเสื่อที่ปูเป็นรูปอะไรนะครับห้องที่กว้าง7เมตรเสื่อที่เราปูเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ตัวเสื่อเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวที่เป็นสีส้มๆนะ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันก็เท่ากับความยาวด้านคูณความยาวด้านนะครับ เขียนไว้ก่อน ทีนี้มันก็เลยเท่ากับความยาวด้านของตัวเนี้ยตัวเสื่อมันคือ7นะครับมันก็เลยกลายเป็น7คูณ7 7 7 49ตารางเมตรได้เสื่อมาแล้วนะครับทีนี้ เราไปหาห้องนะครับเขาต้องการเขาไปหาอะไรบริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อเขาต้องการให้หาบริเวณนี้นะฮะ ดังนั้นเราต้องเอารูปใหญ่ไปลบรูปเล็กมันจะได้บริเวณขอบๆออกมานะครับ ทีนี้ไปหาพื้นที่นะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับจาก พื้นที่ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม มุมฉากเนี่ยเท่ากับความกว้างคูณความยาวนะครับ เท่ากับความกว้างคูณความยาวนะครับ เท่ากับความกว้างคูณความยาวเด็กๆก็ไปดูความกว้างกับความยาวของรูปตัวนี้นะมันคือความกว้าง7ความยาว12นะครับ ดังนั้นห้องมีพื้นที่นะครับ จะได้ ห้อง มีพื้นที่นะครับมาดูพื้นที่ห้องของข้อนี้นะครับจะได้ห้องมีพื้นที่คือความกว้างคูณความยาวก็คือกว้างคูณ7ยาว12 7คูณ12เป็น84ตารางเมตรนะครับ เอาห้องทีนี้ เราก็จะมาหาบริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อนะครับ ดังนั้นนะครับ บริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อนะครับ บริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อสิ่งที่เราต้องการหาคือตัวนี้นะครับบริเวณที่เราไม่ได้ปูเสื่อนะ บริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อเนี่ยเท่ากับ เอาพื้นที่ใหญ่ลบพื้นที่เล็กนะครับ87ลบ49นะครับมันก็จะเป็นคำตอบของเรานะครับ87ลบ49เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย84 84โทษที84นะครับ84นะ84ลบ49ได้35ตารางเมตรนะครับ ตอบนะ ตอบ35ตารางเมตร เรียบร้อยครับจบเลยครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะขอบคุณเด็กๆทุกคนที่รับชมนะเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้พี่หมาขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย